อ่ะสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
มาตามแนวทางของน้องแก้มด่วนๆเด้อนะครับอ่าแม่ตุ้ยก็ถามรถมามาเที่ยวว่าไปใส่
ค่ะ ค่ะ
แท้รถไปร้อยถามน้องแก้มว่าน้องแก้มเพิ่นได้ไป เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายๆนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะเอฟ ซี คอมเมนต์มาขอน้องแก้มบุ๋มแหน่ มื้อใดก็ได้
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวตามให้ ตามให้อยู่ ไปมื้อใดก็บ่ได้จักเที่ยเนาะ
ว่านกันไป
มื้อวานนี้ก็ไป ก็ว่าเพิ่นงอแง เพิ่นเป็นไข้ เพิ่นบ่ทันบอกว่าซั้นว่า
อืม หมอรวยก็เลี้ยวแม่ไพ่ก็จอดออกมาเลยบ่ได้ไปนำ
ค่ะ
แม่ตุ้ยขึ้นพ่อเอ๊ะ เอฟ ซี คือถามหลายแท้
ค่ะ
ก็เลยไปถามมาให้ได้ไหมดีแต่บัดเนี่ย
ได้อีหลี
แหมบัดเนี่ยเนาะได้มาแล้วเด้อ
<chuckles> เอฟ ซี รอคอยได้แล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ได้แล้ว
ได้แล้วครับน้องแก้มมาสายด่วนเด้อบัดเนี่ย
ค่ะ สายด่วน
วันนี้ให้สายด่วนไปหลายนาทีดอก
ค่ะ
อืมแต่แต่ว่าเลขก็ซื้อง่าย
ค่ะ
นะครับซื้อง่ายอีหลีนะสำหรับเลขน้องแก้มไปฮอดจะไปได้นำผู้ใดล่ะไปพ้อผู้ใด
ค่ะ อั่น เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นมื้อนี้ ก็เลยถามแม่เพิ่นว่า
อืม
อั่น เพิ่นบอกไปล่ะน้องแก้มซั้นดอก เพิ่นบอกแล้วเด้อยาย เพิ่นบอก อั่น ตาเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แต่บ่ทันแจ้งพู้นว่า
เจ้เอ๊ะมาหาซื้อแต่ไม่ใช่น้ำหมูว่าล่ะเลขเลขดังเขาชื่อว่าเบิดเลยเจ้
อั่น ตาเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แต่ แต่เช้าเช้าพู้นว่าซั้นว่าแม่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นอยู่กับแม่เดะมื้อ
เออ
บ่ได้อยู่กับยาย ยายไปไส ก็เลยว่า โอ้ ได้แล้วเว้ย เอฟ ซี รอคอย มื้อใดก็คอมเมนต์มาตามน้องแก้มบุ๋มให้หน่อย
เด้
เบิ่งซุมื้อมีแต่ว่าตามให้แหน่
อืม
ก็ตอบว่า ว่าเดี๋ยวตามให้ เดี๋ยวตามให้
เพราะว่างวดก่อนมันตัวเดียวเลยเนาะสี่หาเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนสี่หาตัวเดียวงวดนี้ได้มาแล้วเด้อนะครับ
ค่ะ มื้อนี้ งวดนี้ก็ตัวเดียวอยู่ แต่ว่ามันนั่น
เอ้อตัวเดียวอีกแล้วติ
ค่ะ
แหมมันถือใจ เอฟ ซี ทางช่องเขาได้แต่มันติ
ได้มาตัวเดียว คู่เดียว
แขนๆเลย
ค่ะ
เอาตัวไหนบอกพี่น้องฟังนะ
อั่น ถามแม่เพิ่น แม่เพิ่นว่าเพิ่นบอกแล้ว เก้าเก้า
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 อื ม
ตาเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แต่บ่ทันแจ้งพู้นว่าซั้น
เจ้เก้าเก้าก็สิหาได้แล้วเนาะผู้ผู้ใดเห็นพี่น้องก็อาจจะบ่ค่อยมักเก้าเก้าเนาะ
ค่ะ แม่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเจ้า เจ้า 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 มันเว้าบ่ถ่องเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืมโอ้เจ้
แม่เพิ่นสอนให้ฟัง
เจ้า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 ว่าสิว่าอ๋อ
<chuckles> เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า เว้าบ่ถ่องนะ เด็กน้อยมันเว้าบ่ทันชัดเจน
ครับ ธรรมดานี่ให้เลขเก้าเก้าเนาะเราต้องกันสองเก้า
ค่ะ
เก้าสองตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็กลับหัวไปนำเนี่ยเป็นหกหก
ค่ะ
เอาไม่พลาดเลยคือหกเก้านะอีกตัวหนึง
ค่ะ
เนาะเพราะว่าเลข
ค่ะ
เลขบางที่มันก็กลับหัว
ค่ะ
เขาจำหัวนั้นแต่ว่าเขาไปถามหลวงปู่ที่เขาได้หลวงปู่ปอดป่ามาที่ของแม่แม่ก็ที่เขาไปเอาแม่
ค่ะ
หลวงปู่วัดป่าได้ไหม
โอ๊ยอั่น
อืม
ยาย
ยายยัง
ยายนาง
ยายนาง
วัดป่าอนุสรณ์
เพิ่นไปถามผู้เฒ่าว่าอันพ่อแย่หลวงปู่นั่นอายุเท่าไหร่หกหกกันวะมันมันออกหกเก้ากันวะเขาบ่ได้กลับให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เราบ่ได้กลับหัวเพิ่นได้มาคู่เดียวเดะเนาะ
เนาะเลขผู้เดียวปู่แล้วแม่นอีหลีปู่วัดป่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าจอวัดสำคัญเดี๋ยวไปตามให้เนาะ
เราบ่ได้กลับหัวให้เพิ่น มันก็ออก
มันบ่ออกอีหลีเพิ่นอีหลีไหมเฮาเพิ่นให้มาหกหก
ค่ะ
มันออกเก้าเก้าเออแม่นออกหกเก้า
หกเก้า
วันนี้น้องแก้มให้มาเก้าเก้า
ค่ะ
เฮาอย่าให้พลาดแล้วไปตีมันนี่เอาให้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลขเลขเบิ้ลมาสิเลขสิหนึ่งละกันสองเก้า
ค่ะ ค่ะ
หกหกแล้วก็หกเก้าเนาะ
กันให้แบบบ่พลาดเลยแม่นบ่
บ่ให้พลาดเลยแต่ว่ากลับเอาเองเด้อนะครับ
เก้าเก้า หกหก หกเก้า
เออแม่นสองเก้านำเก้าเป็นสองตัว
ค่ะ ค่ะ
เอากระตามนี่เนาะแม่ตุ้ยเนาะเอาโชว์เลยครับ
ค่ะ
เห็นยังไม่นิดนึงจะได้แจ้งๆให้พี่น้องเบิ่ง
เนาะ
อ่าชัดเจนนะครับสำหรับในทางของน้องแก้มนะครับ
ค่ะ
สายด่วนนะครับเก้าเก้านะครับกันสองเก้า
ค่ะ
แล้วก็หกหกหกเก้านี่กันเบิดเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเดียวที่เพิ่นให้คือ
เก้าเก้า
เก้าเก้าเนาะสำหรับในทางของน้องแก้ม
ค่ะ
บุ๋มนะครับงวดก้อนสี่หาตัวเดียวงวดนี้ให้มาตัวเดียวกันเก้าเก้าเด้อนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใดมักก็ซื้อไว้เด้อนะครับเลขเบิ้ลมันซื้อง่าย
ค่ะ
เนาะบนล่างบ่ต้องกลับเนาะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถซื้อตัวหกหกเก้าเก้านำนะครับ
ค่ะ
ติดไว้นำแน่
กันก็คือสองเก้าบ่
กันสองเก้าเนาะเพราะว่าเลขแบบนี้มันน่าซื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นให้แม่นนะเพิ่นก็บอกสี่หาตัวเดียว
ค่ะ
แขนแขนงวดนี้เอานำกันเด้อพี่น้องเนาะเอาขอบคุณแม่หลายแม่ตุ้ยหลายๆ
ค่ะ
ที่อุตส่าห์แวะไปถามให้เนาะ
คิดพ้อนะ ก็เลยว่าเลี้ยวไปเบิ่งกันน่า
เออเออนะครับ แต่ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ้ยกับฝันตัวเดียวกันวันนี้กับลูกไส้
ค่ะ
ที่เป็นโค้งสุดท้ายให้เนาะนะครับเดี๋ยวจบแนวของน้องแก้มแล้วก็จบให้แม่ตุ้ยต่อเอาสำหรับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับแม่ตุ้ยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ